สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูเลจะมาสอนเกี่ยวกับหน่วยฝน เด็กๆรู้ไหมคะว่าฝนเกิดจากอะไร ฝนนะคะเกิดจากน้ำในแม่น้ำโดนความร้อนจากดวงอาทิตย์ ระเหยกลายเป็นไอน้ำ จากนั้นก็จะลอยตัว รวมกันเป็นก้อนเมฆใหญ่ๆ จึงกลายเป็นฝนในที่สุดนะคะ สำหรับใบงานวันนี้ คำชี้แจงให้เด็กๆระบายสีวัฏจักรการเกิดฝนให้สวยงาม เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งเข้ากลุ่มให้คุณครูและเพื่อนๆดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ